นี้วันหยุดวันว่างของเรานะคะ เราก็มาดินเนอร์กันวันนี้อยู่ที่คริสตัลพาร์คนะคะ อยู่ที่ร้านชื่อว่ามิยาซะ
นี่
นั่นแหละ ตอนแรกอะพี่มดบอกว่า ไปกินร้านป๊อกป๊อกกันแล้วก็งงอะไรคือร้านป๊อกป๊อกมีบะหมี่ป๊อกป๊อก
ปอกปักปอกปักเนี่ยให้เขาดูนี่ นี่
นี่นะคะ คือที่มาของร้านป๊อกป๊อก
ไม่ใช่บะหมี่ปอกปอกนะก็คือแบบว่าเขาป๊อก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 อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เลยเรียกว่าร้านป๊อกป๊อกไป
อืมใช่
เป็นอย่างนี้นะคะ เราสั่งไปแล้ว เราสั่งเป็นเมนูหมูหนึ่งแล้วก็ไก่หนึ่งแล้วก็พิซซ่าญี่ปุ่นอีกหนึ่ง
ใช่ครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราถ่ายด้วย
DJI Osmo Pocket 3 นะคะ วันนี้ได้โอกาสวันหยุดของเราไหนๆก็ว่างแล้วก็เลยเอากล้องมาลอง ใหม่ด้วยนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนเขาทำกันเนาะ
ดูตอนเขาป๊อกป๊อก
บล็อกบล็อกกันว่าเป็นยังไง
เขามี option การแบบโดดจับ นี่ การตอบสนองไว นี่ อย่างเราไม่ได้ล็อกนะ
เอา
เราไม่ได้ล็อก
เอาใหม่
อาจจะล็อกให้ล็อก จับละ นี่ยกซ้ายยกขวาซ้ายยกขวา
อ่า นี่หมูหมูอันนี้หมู
เออ
อ่า อันนี้หมู
มัวแต่เล่นแต่กินดีกว่า
หมู อ่า
ปิ้ง ไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็มาเดินย่อยกันนะคะ แต่ว่าต่อให้อิ่มแค่ไหน ก็เพราะของหวานและน้ำหวานต้องไม่เชื่อมกัน เรามาที่ร้านนี้นะคะโยกุรุโตะ เป็น น้ำเขาเรียกอะไรโยเกิร์ตปั่นน้ำโยเกิร์ตปั่น เขียนเกิน เขียนเกิน <laughs> ไปแล้วของเล่น เขาไปนู่นแล้ว เขาไปนู่นแล้ว เธอจะไปไห เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน
ฉลาดใช้ได้นะแกนี่
เธอจะไปไหนเขาก็หาเจอทั้งนั้นเลยจ้ะ
นี่
ไปได้ คุณเบนะ
หืม
คุณเบนะ
ไม่เอา อ้วน ตัวระเบิดไปแล้วต้องกินเวย์อ่ะ
<laughs> กินเบจนตัวระเบิดใครเคยเป็นนะคะคนนี้นะคะเขาเคยเป็นกินเบจนตัวระเบิดเล่าประสบการณ์ที่เผื่อแบบเพื่อนๆไม่รู้กินไม่ถูกวิธีมันต้องมีคนไม่รู้บ้างแหละ
กินแทนข้าวไงปกติเวย์เนี่ยเขากินแล้วก็ ออกกำลังกายใช่ไหมเพื่อให้กล้ามเนื้อมันแบบไปโปรตีนเข้าไปเสริมสร้างทำเล่นเวทกล้ามเนื้อจะขึ้น
อ่า
เอออันนี้ก็คือแรกๆก็กินอย่างนั้นแหละหลังๆก็ ฟิตจัดกินเวย์ผสมนม แล้วไม่ออกกำลังกายครับกินแทนข้าวเช้า วันเย็นก่อนนอน เรียบร้อย ตัวระเบิดตึ้ม
ปั๊มขึ้นมากี่โลตอนนั้นอะ
นึกว่าเป็น10 โลเลย
10 โลเลยเหรอ
เราไม่ลงด้วย
อ่ะแล้วลดยังไง
ลดเหรอเราไม่ก็ไม่ได้ลดไง
อ๋อก็คือปล่อยให้ตัวระเบิด
ใช่เพิ่งมาลดตอนอกหัก
โอ้ยอกหักเขาเคยอกหัก ช้ำรักหนักเลยเหรอคะ
ใช่ช้ำรัก
เออน่ะ
จนมาเจอเธอนี่ไง
เบ้ คนอย่างเธอก็ต้องเจอฉันนี่แหละจ้ะ เนี่ยบรรยากาศ ยังคงอยู่ในเทศกาลแห่งคริสต์มาสปะบรรยากาศของคริสต์มาสยังคงอยู่ <laughs> เลยเทศกาลแล้วนะคะทุกคน Goodbye คริสต์มาส นี่เราอยู่ในงานแล้ว มีของเล่นเด็กมากมายนะคะ หมดแล้วงาน เรามาดึกแล้วคนก็เลยไม่มี
คน
แต่
ไม่มา
มาไปแล้วไง
อ๋อโอเค
นี่นะคะและนี่ก็คือวันหยุดพักผ่อนของเรานะคะวันนี้เราก็มาชิลๆเดินเล่นหาข้าวกินกันที่ห้างแล้วก็เอากล้อง Osmo Pocket 3 มาถ่ายเล่นด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันจริงๆเลยทริปหน้ากับกล้องตัวใหม่ตัวนี้ของเรานะคะ ฝากติดตามกันด้วยว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
Vlog ทริปหน้าของเราด้วย DJI Osmo Pocket 3 ครับผม